สวัสดีครับวันนี้พบพ่อกับบ่าวเตยครับบ่าวเตยคุดคูครับ
ถ้าพ่อพ่อใส่แล้วก็ จะได้ลงคลิปในยูทูบ
เบาห่างครับพี่น้องเบาห่าง
ด้วย
สวัสดีครับผม ได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินปะครับ อันนี้เป็นไม้นะครับ
คอยได้ยิน
อ๋อครับผม สวัสสวัสดีครับผม
อืม
เดี๋ยว วันนี้ผมไอ้จะจะสิพาพี่น้อง
อืม
เว้าเว้าเว้าเล่าได้บ่
ได้ได้โอ้รถ
อ๋อเว้าเล่าได้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไอ้
ด้านหน้าด้านในขัดก็กินก็ใส่รถแหลกไปอย่าไปขึ้นไปโบกไม้โบกมือเอา
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไอ้มาดูไอ้การแข่งขันไอ้
ทันยัง
แข่งขันกินกล้วยครับพี่น้องแบบ มันเป็นแบบ อัน
อองแห้งนี่ดังไหม
เป็นแบบไอ้ การแข่งขันที่แบบ
อืม
แมตช์หยุดโลกไหมครับแมตช์หยุดโลก
อืมอืม
ที่พ่อมาพอครับสองหนุ่มของเราครับ
เออ
เดี๋ยว พาพี่น้องไปเบิ่งเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ พร้อมแล้วครับ
อืม
สนามของเราก็เริ่มพร้อมแล้วเดี๋ยวกินนี่ยังก็เดี๋ยวจังไปเบิ่งครับ ดีนั่งดี
เอา
นั่งดีนั่งดี
กล้วย
ครับผมตอนนี้ ไอ้แขกแขกรับเชิญหรือนักนัก
ท่าน ผู้เข้าแข่งขัน
ผู้เข้าแข่งขันของเราเหลืออยู่สองคนสุดท้ายนะครับ จาก ทั่วทั่วประเทศนะครับ
อืม
เป็นพันกว่าคนครับเหลือเหลือเหลืออยู่สองคน
อืม
เดี๋ยวพาพี่น้องไปพบเจอกับเขาไปไปเยอะเยอะกว่า
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวดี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  ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาเดี๋ยวพี่น้อง ไปไปดูเลย
ผู้เข้าแข่งขันคือส้นเด้
นั่งดีๆนั่งดีๆเฮ้ย ดู เนี่ยมันอีกได้นั่งดี นี่จะไปไหนอีก
ถ้ามัน
โอเคไหมครับ
โอเคครับ
พี่น้องพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเขาได้เลยครับผมไป
สวัสดีว่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยผู้เข้าแข่งขัน จะมาจากประเทศอะไรครับ
กินกล้วย ไม่รู้นะ
เออผมจะพาไปสัมภาษณ์นะครับผม
เอาสภาพเร็ว
อะไร
ไอ คุณชื่ออะไรครับผม
แหวก
ฮะ
แหวก
ไม่ชื่อชื่อจริงอะ
อาจารย์นนท์
ราชานนท์นามสกุลอะไรครับ
ฮะ
นามสกุลอะไร ราชานนท์ทรัพย์มากวะ
ฮะ ใช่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 
อ๋ออายุกี่ขวบครับ
แปดครับ
แปดขวบครับอ๋ออันนี้คุณคุณมีชื่อเล่นหรือเปล่าครับ
มีครับ
ชื่อชื่ออะไรครับ
แบน
แบนน้องแบนนะครับอ๋ออันนี้ น้องแบนนะครับ
อืม
ผู้แข่งขันคนคนหนึ่งนะครับ อีกคนหนึ่งมาดูอีกคนหนึ่งนะครับ โอ้ผม
มาตีตีอีก
สวัสดีครับผม ครับอันนี้คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อนัตเนครับ
อ่ะชื่ออะไรนะ
นัตนาย
อ่ะ
ชื่อ ชื่อของมันน่ะ
ชื่อชื่ออะไร
นัตนาย
นัตนัยอ๋อชื่อเล่นเหรอชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อเล่น
ชื่อโดโด
โตโต้
โอ้โตโต้ อันนี้อายุกี่ขวบดิ โตโต้นี่
ไม่รู้ ไม่รู้
อ๋อไม่รู้อ๋อ แล้วคุณมาจากประเทศอะไรครับโดโด
ประเทศสุวาง
ประเทศอะไร ประเทศสุมาน อันนี้เลย
มัสมาน
อันนี้มาจากประเทศอะไรครับ
มัสมานนะ
อ๋อ เอาพี่
หักกล้อง
ดีครับ
มากินข้าวกล้วยกันเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปแข่งขันกันนะครับเอานั่งดีนั่งดีนั่งดี
กันเกมบ่ เกมยัง
อันนี้คือเป็นเกมแข่งขันกินนะครับเอาผู้แข่งขันพร้อมหรือยังเอานั่งดีห้ามห้ามห้ามโยกกันด้วย นั่งดี
พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ
พร้อมยัง นี่ครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พี่น้อง เดี๋ยวจะให้สอง สองผู้แข่งขันของเราดิเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 เดี๋ยวให้
สองท่าน
สองคนนี่นะครับสีอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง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 เล่น แข่งขันของเรากินกล้วยตัวนี้ให้หมดก่อนนะครับผมนี่ครับ ว่าว่าว่าใครจะกินหมดนะครับ ดูครับ
กล้วยทั้งวีนะครับทั้งเครือครับ
กล้วยทั้งเครือครับ ประมาณยี่สิบกว่าลูกครับ เอาพอเอาพร้อมหรือยังนี่
ใคร
พร้อมหรือยัง พวกพวกคุณพร้อมหรือยังครับ ไม่พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
เออพร้อมแล้วอ่ะคนนี้พร้อมหรือยัง อ่า อ่านั่งดี อ่านั่งหันนะอ่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวนับหนึ่งถึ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 งร้อยก่อน
กด
ถ้านับหนึ่งถึงร้อยเสร็จแล้วก็ค่อยลงมือด้วยว่าใครจะกินได้กี่ลูกด้วย มันมีเวลาอยู่สามชั่วโมง หนึ่งร้อย เอาเริ่มแล้วครับเอาละครับผู้แข่งขันของเราก็เริ่มแล้วครับผม
ไม่เล่น
ดู
ฟัง
ดู
เอาก็ได้เอาก็ได้
นะใช่
เอาเลยครับ
เอาละครับผม ไปเป็นแมตช์หยุดโลกครับ อืม
เอาแกะให้เราด้วย
อืมเอาละครับผม
เอาซอยได้ซอยได้ซอยได้ซอยแกะให้ได้
ฮะ แต่ บทใจใจลิงมาติดเทียวบินด้วยพาไปติดเอาเอาดูกันครับเออเอาเขาแบ่งกันแล้วครับโอ้ตอนนี้เขายังบิดไม่ได้ครับ
เออ
ดูดูครับโอ้
โอ้ยยังเร็วครับ
ดูดูของเราครับ
เดี๋ยวกินไปแล้วครับกินไปเกือบครึ่งลูกแล้วครับ
อืมไม่ไม่ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบนะครับ ให้กินไปเรื่อยๆครับผมเออไม่ไม่ต้องรีบนะครับเออเอา
อร่อยไหมอร่อยไหม
อะไรไหม เดี๋ยวเราเตรียมน้ำมาให้ <laughs> คุยกันของเราก่อน
กินดีๆ
กินดีๆกินดีๆ
อิ่มก็พอเด้อ
ถ้าถ้าอิ่มก็พออย่าฟื้นนะ ไม่พาไปหาหมอเลยเดี๋ยวข้าวก่อน อันนี้มีมีน้ำด้วยนะ เอาละครับเดี๋ยวดูของเราก็กินไปเรื่อยๆ ซีหมดเกียร์แล้วนี่
สอง
ลูกสองแล้วบ่เอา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 เปียกไว้ด้วยมันจะได้น้ำเปียกไง
โดโดไม่รีบครับโดโดกินไปเรื่อยๆครับ
ลองนะ
เพราะว่ากินเหมือนไม่ได้แข่งขันนะครับโดโดครับดูครับโอ้โห
สี เออ เอาดูดูค่อยๆกินแล้วครับ อ๋อ
กินตอนนี้ผมร่วงไปครึ่งซีกเลยครับ
<laughs> อ่ะขวดสีของเราเติมน้ำแล้วครับเบาๆนะสีนะ อย่ารีบนะครับ ผมให้คุณกินไปเรื่อยๆครับ
นี่กินจนผมหยิกแล้วครับ
เออ
ดูสิครับ ได้พ่อครับตัวนี้ครับ
อันนี้ผมคุณเป็นอย่างนี้มาเลยบ่ครับคุณเป็นครับอ๋อ เอาละครับ เดี๋ยวดูของเราก็
โดโดรู้สึกว่าจะอิ่มเลยนะครับ
เป็นไงบ้างครับ
ดูครับ
ไปสอบถามมาที
โดโดเป็นยังไงบ้างครับอิ่มหรือยังครับ
อู้พอยังกินได้ต่ออีกนิด
โอ้ โอ้ ไม่ไหวแล้วครับ
เออ
ดูสิครับ
อ่ากินน้ำก่อนเออ
ตอนนี้ท่านสีของเราไปส่งลูกแล้วนะครับ
สีเอาอีกบนหนึ่งอู้ขวดสีของเราเอาตั้งไว้ดีๆเออ ขวดสีของเรา เอาลูกที่สามแล้วครับ
โอ้ใช้น้ำช่วยครับ
โอ้โห ดูครับ
เราหมดทักใจ
ฮะ
คือทัก
เออเอากินไปเรื่อยกินเรื่อย ถ้าใครชนะจะได้ยากันยุงหนึ่งขวด โอ้ยจุดไล่ยุงไงมันเป็นของแถมไง โอ
มีอะไรรู้แล้วหรือว่า
้
โอ้
เอา หันหน้าหันหน้าดิกินดีดี กินดีกินดี เออ โอ้เอาละครับ ดูโดโด้ของเรามองใครครับ โอ้คนสีของเรากินน้ำอีกแล้วเลยครับ เอาโดโด้ขึ้นนั่งแล้ว เออ เจ้าอยู่วันนั้น
เออต่อครับต่อครับ
เจ้าอยู่วันนั้น โอ้โดโด้ของเราไปต่อเข้าไปเรื่อยๆครับ โอ้โห ควันสีของเราโอ้เอาให้น้องครับโอ้เขาเป็น ที่แบ่งปันมากครับ โอ้สีเอาอีกแล้วโอ้
เบาเบา
เออเบาๆนะ อย่าไม่ต้องรีบนะ
ไม่ไม่เล็บเหลือเลย
อืม
ไม่เล็บเหลือแล้ว
อืม
ไม่เหลือไม่เหลือ
พอพอแล้ว อิ่มยังอิ่มก็พอ
ถ้าจะอิ่มก็พอนะไม่ไม่ไม่ต้องอันนี้นะ
อุ้ย
อ๋อโดโด้ของเราเป็นไงบ้างครับ โดโด้ครับเป็นไงบ้างครับ
อิ่มเลยครับ
คุณโดโด้ พูดพูดกับผมหน่อย โดโด้
ดูในหน้าบุ
ฮะ อ่ะเราไปทำผู้แข่งขันเบอร์หนึ่งครับคุณเป็นยังไงไงบ้างครับ
อื
ฮะ
ม
ไม่เป็นไงบ้าง
อิ่มหรือยังครับ
อิ่มหรือยัง โอ้อาการของเขาก็กินได้ต่อเนื่องครับ โอ้ที่คือตัวที่
อิ่มก็พอนะดี
เฮ้ย
กันน้ำ
เฮ้ยอย่าไปเล่นอย่าไปเล่น
ดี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 
กันน้ำ
เออ เอาโดโด้ของเรา เอาโดโด้เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวรู้สึกอิ่มแล้วนะครับ
ฮะ โดโด้เป็นไงคือโอ้โห โดโด้ของเราได้ เยอะแล้วนะครับ ได้กินเยอะหรือยังนี่ มองกล้องน้อยอย่าไปมองที่อื่นสิ <laughs> เออ โอ้โห สีไปนับไปนับดูของไอ้ได้ได้กี่กี่ลูก
อืม
หึ
อืม
โดโด้ได้กี่ลูก
อืม อืม อืม
ฮะ
ห้า
ห้าโอ้ คุณเบนของเราได้ห้าลูกอันนี้โดโด้ได้กี่ลูกนี่มันหมดเวลาแล้ว ฮะได้กี่ลูก
อืม อืมอืม
จะนอนกินแล้วบ่นี่ โอ้โห
สามลูก
อ๋อโดโด้ได้สามลูก เอาละครับ ดูครับ เราเลยจะประกาศผลนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะนะครับ คุณรัชนนท์ ซับมากนะครับเป็นผู้ชนะของเราครับโอ้โหสุดยอดดีใจว่ะดีใจว่ะ เย้ เอาใส่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เออเอาใส่ดีใส่ดี เออ เออใส่ดีใส่ดีไปเออเออ เอาใส่ดีเออ เดี๋ยวมารับของรางวัลก่อน อันนี้ครับผมเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ iPhone สิบ นะครับเดี๋ยวนั่งดีๆ มูลค่า
อืมบาท
สามแสนสองล้านห้าหมื่นบาทนะครับผม เดี๋ยวเราจะมอบให้ผู้ชนะของเราเอาผู้ชนะเอาสวัสดีด้วยวะขอบคุณครับโอ้โหสุดยอดมากครับ อ่าดีดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
ดีใจอ๋อได้ได้เครื่องใหม่นะครับเอาถ่ายรูปไป
มันเปิดยังไง
ไม่ถ่ายรูปให้โดโด้สิสี ถ่ายรูปให้โดโด้หน่อยสิเออเอาหนึ่งสอง action ด้วยยิ้มวะโดโด้
แกะ
โดโด้ยิ้มก่อน ยิ้มยิ้มยิ้มหน่อยพี่ก็ถ่ายรูปให้น่ะ
เปิดไม่ได้อ่ะ พังหรือยังเนี่ย
ยัง มันเป็นเครื่องใหม่ไง
เพิ่งไงยังไงเปิดไม่เข้าได้ สิ
ครับผมเอาแค่นี้นะครับนะพี่น้องเนาะ
โถมันรัวเลยตุ๊ก
เดี๋ยวยังได้ก็ฝากติดตามทางช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเนาะแล้วคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับอ่ะสวัสดีก่อนแล้วสิ
สวัสดีค่ะ
ครับเอาโดโด้เลยสวัสดีก่อน
เฮ้ยผมร่วง
สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับหน่อย ทำยังไง โอ้สวัสดีไม่เป็นแล้วโดโด้นี่